น้ำอะไรเอ่ย ทุกครั้งที่ออกทีวีจะต้องถูกเซ็นเซอร์ เดาไม่ยากใช่ไหมครับ ผมไม่รู้ว่าระหว่างการเซ็นเซอร์กับไม่เซ็นเซอร์เนี่ย อะไรจะทำให้ เจ้าแก้วนี้เป็นที่สนใจน้อยกว่ากัน แล้วการเซ็นเซอร์เนี่ยทำให้เด็กๆรู้ไหมครับว่า เหล้าเป็นสิ่งไม่ดี เพราะในขณะที่สื่อบางสื่อเซ็นเซอร์ แต่บางสื่อโฆษณาได้ เพียงแค่คิดโฆษณาในเชิงสร้างสรรค์แล้วก็หลีกเลี่ยงการที่จะเชิญชวนให้มาดื่มแบบตรงๆแค่นี้ก็สามารถจะปิดท้ายด้วยภาพของ เหล้าได้แบบไม่ต้องโดนเซ็นเซอร์แล้ว ในขณะที่ สังคมผู้ใหญ่ บอกว่าเหล้าเป็นสิ่งไม่ดี แต่เหล้ามีขายอยู่ทุกที่ทั่วประเทศ แล้วผู้ใหญ่ก็ยังนั่งดื่มบางทีดื่มอยู่ใกล้ๆต่อหน้าเด็กด้วยซ้ำ มันขัดกันเกินไปไหมครับมันสับสนไหมครับ
หนูเห็นในแฟลตของหนูข้างบ้านค่ะ
เขาจะกินวันที่ถูกหวยค่ะแถวบ้านหนู
เคยเห็นแถวบ้านค่ะใช่แถวบ้าน
แถวบ้านเหรอ
เห็นในร้านเหล้า
แถวบ้านมีร้านค้าเยอะบางทีร้านค้าก็ตั้งวงกินกันเองเลย
เคยค่ะเคยเห็นคนเมาด้วยค่ะ
ยกขวดเหล้าเดินไปเดินมาเดินโซยเซ
ตาเบลอๆมองทางไม่ค่อยเห็นเดินก็ไม่ตรง
เอาแบบนี้ค่ะไป
มันจะมีแอนิเมชันเรื่องหนึ่งเป็นของญี่ปุ่นมันจะมีเป็นสิ่งที่เรียกว่ายักษ์คือเวลามันเดินก็จะคือหน้าตาเหมือนกันมาก
เหมือนปูเซปึ้ง เซไปเซมาแล้วก็เขาก็จะล้ม
แล้วเวลาพูดอะ
พูดจะฟังเถื่อน
พูดเพ้อเจ้อด่าคนโน้นด่าคนนี้
พูดไม่เพราะใส่แฟนตัวเองหรือกับคนแก่
ควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางครั้งก็ฆ่ากันก็มี
การเกิดอาชญากรรมได้
เหมือนคนไม่มีแรง
ไม่ดีครับ เสียบุคลิกครับ
ถ้าหนูเข้าไปใกล้ๆหนูเหม็นมากเลยอะ
พอเขากินเข้าไปเขาจึงไหนก็ไปโหนนู่นโหนนี่ถอดนู่นถอดนี่
เขาจะมีตรงแก้วเขาจะเป็นแดงๆอะครับเหมือนหน้าแดงไปทั้งหน้าเลยครับ
แล้วก็ เริ่มละลานคนอื่นครับหาเรื่องตะโกนเสียงดัง
ไม่หาเรื่องเหรอ
ชอบโชว์พลังอะแบบบ้าคลั่งไม่สนใจโลกเลยนะ
มีความกล้ามากขึ้นไหม
ประมาณนั้นแต่กล้าในเรื่องที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คนกินเหล้าแล้วเมาอ่ะเหมือนอะไร
ว่าเหมือนลิง
หนูเหรอ
ไส้เดือนยังไงอ่ะมันไม่อยู่เฉยอะครับ มัน
เหมือนงูมากกว่า งูเจออะไรมันก็ฉกจะกัดแบบป้องกันตัวเองแต่คือเขายังไม่ได้ทำอะไรเราเลยแต่เราคิดว่าเขาอาจจะมาทำเราอะไรแบบนี้
ม้า
เหมือนม้านี่แบบว่า
ดีดคือ
เดี๋ยวมีแรงเนี่ยครับ
หรือว่าเหมือนแรด
หลายปีมานี้มีการทำโฆษณารณรงค์เพื่อให้คนเลิกดื่มเหล้าจนผู้คนเริ่มจำกันได้แล้วว่าให้เหล้านี่เท่ากับแช่ง อ่ะให้ แต่หลายๆคนก็ยังคิดนะครับว่าการดื่มเหล้าเป็นเรื่องส่วนตัว เมาก็เมาคนเดียวไม่ได้ไปขอใครดื่มขอใครกิน แต่ถ้าเราจะลองนึกถึงที่ผ่านหูผ่านตาไปในข่าวว่า ในช่วงเทศกาลยอดผู้เสียชีวิตจากการเมาแล้วขับ ในสงกรานต์ปีใหม่ลอยกระทงหรือเทศกาลใดก็แล้วแต่คนไทยทุกเทศกาล หรือแม้กระทั่งพี่น้องปรับความเข้าใจกันทะเลาะกัน ดื่มเหล้าเข้าไป แทงกันดับ แม้กระทั่งพ่อลูกก็ยังเคยมีข่าวว่ามีการเสียชีวิตกัน หรือแม้คู่รักสามีภรรยามีอีกต่างๆมากมายแบบนี้ซึ่งแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วที่ทำให้เราคิดได้ว่าการดื่มเหล้าไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องของคนคนเดียวแล้ว
เราไม่ใช่คำตอบ
ไม่ใช่คำตอบ
แต่ลืมคำถามแต่ทำให้ลืมคำถาม
คนก่อนก็จะไปกินเหล้าเขามีปัญหาครับเขาต้องการคำตอบแล้วพอเขาไปกิน
ใช่
เขาได้ไหม
เขาไม่ได้ก็ไม่ได้คำตอบ
ตอนที่เขาไม่มีสติ
ใช่ครับ
ทำอะไรเข้าไปตอนนั้นนะนั่นนะคำตอบ
ใช่
แล้วตื่นมาต้องอยู่กับมันด้วย
เขาไม่รู้คำถามด้วย
อย่างนี้มันดีไปเนี่ย
ไม่ดี
เสียทรัพย์ครับทำให้ครอบครัวแตกแยกด้วยครับผม
คิดสั้นทะเลาะวิวาท ก่อเหตุอนาจาร
แล้วถ้าผู้ชายก็ไปข่มขืนผู้หญิง
มั่วสุม
กินแล้วจะปัญญาอ่อนครับทำอะไรไม่ค่อยคิดครับ ส่วนมากจะลืมตัวครับ
อาจจะไปทำอนาจารอะไรก็ได้ ไปทำร้ายครอบครัวของตัวเอง ไปทำร้ายตำรวจบ้าง
บางทีคนที่ท้องอยู่อาจกินไปลูกในท้องมันก็นั่นก็ได้พิการอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
แล้วเขาเมาอยู่อ่ะเขาก็ไปขับรถก็ไปชนเกิดอุบัติเหตุบางทีก็อาจเสียชีวิตได้
ใช่ทำให้แบบแล้วเราสมมุติเราก็ต้องมาพิการเพราะแบบเรากินเหล้า
ถ้าจากการที่เราดื่มแล้วเราต้องเป็นต้นเหตุทำให้คนอื่นต้องเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง
มันคงโทษตัวเองไปตลอดชีวิตนะพี่ ถ้าสิ่งที่ทำไปมันแบบ มันหนักจริงๆอ่ะ ถึงแบบทำให้คนตายอย่างนั้นนะ มันจะรู้สึกอยู่ในใจว่าเนี่ยเพราะเหล้าที่กินมา
ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้เรายอมรับไหมว่าเหล้าไม่ดี
ยอมรับ รู้หมดแหละพี่ทุกคนน่ะรู้ว่าเรามันไม่ดีหรอกแต่ก็กิน
เพราะผู้หญิงอย่างเรามีเรื่องต้องรับผิดชอบเยอะ เต็มที่กับทุกเรื่องแบบนี้ยิ่งต้องดูแลตัวเอง
โอวัลตินซอย